บริการ Paolo Smart Service ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ ให้คุณเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างไม่สะดุด Paolo Smart Service เป็นบริการที่ถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อให้การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ไปได้ง่ายขึ้น ด้วยการเชื่อมโยงที่ปรึกษาสุขภาพออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ผู้เข้ารับบริการสามารถแจ้งความต้องการประเภทต่างๆ ได้ล่วงหน้า ก่อนที่จะเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาล เป็นการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ให้สะดวกขึ้นกว่าเดิม เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้รับบริการ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงบริการสุขภาพได้ง่ายด้วยตัวเอง ลูกค้าสามารถทำรายการได้ด้วยตนเอง ผ่านขั้นตอนง่ายๆทางไลน์แอปพลิเคชันของทางโรงพยาบาล ที่เป็นเสมือนที่ปรึกษาส่วนตัว ตอบโจทย์ความต้องการรายบุคคล โดยระบบที่ปรึกษาสุขภาพออนไลน์ จะรองรับบริการ หก ด้าน ได้แก่ หนึ่ง นัดหมายแพทย์ บริการนัดหมายแพทย์ล่วงหน้า โดยผ่านไลน์ของทางโรงพยาบาล สอง บริการจองห้องพัก ลูกค้าสามารถจองห้องพักล่วงหน้าก่อนเข้ามารับบริการ สาม เจาะเลือดส่งยาถึงบ้าน บริการเจาะเลือด ฉีดวัคซีน และตรวจสุขภาพที่บ้าน สี่ บริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็รักษาได้ ห้า ตรวจสอบสิทธิ์ ให้ลูกค้าประกันสามารถตรวจสอบสิทธิ์ความคุ้มครอง และค่ารักษาก่อนที่จะเข้ารับบริการ หก บริการปรึกษาเภสัชกร บริการให้คำปรึกษาข้อสงสัยเรื่องยา จัดส่งยาทางไปรษณีย์ และนัดรับยาแบบไม่ต้องรอคิว Paolo Smart Service ทำนัดหมาย ง่ายแค่ปลายนิ้ว